สวัสดีค่ะทุกคนพานะคะ วันนี้ทุกคนกำลังดูพาผ่านทาง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้พามีเคสโทรศัพท์มือถือนะคะ มาแนะนำทุกคนนะคะ จากร้าน Hormone Shop นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเคสโทรศัพท์มือถือที่พาจะมาแนะนำรีวิวเนี่ย รับรองว่าไฮโซหรูเลิศแน่นอนค่ะ และเจ้าเคส bumper ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่านี่ล้อมคริสตัลสามแถวเลยนะคะ สวยงามฟรุ้งฟริ้งเลยนะคะ ใครที่ได้ไปใส่โทรศัพท์มือถือเนี่ยต้องบอกเลยว่าไฮโซหรูเลิศแน่นอนค่ะ โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆที่เอาไปใส่นะคะนี่ไอ้เจ้าเคส bumper ล้อมคริสตัลสามแถวเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่ทำให้สวยไฮโซดูดีขึ้นเนี่ยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เคล็ดลับก็คือของเราเนี่ยนะคะใช้คริสตัลนะคะของ Swarovski นะคะ รับรองว่าได้ไปใส่แล้วเนี่ยสวยงามฟรุ้งฟริ้งระยิบระยับแน่นอนค่ะ ดูเลยนี่เคส bumper นะคะเป็นแบบ bumper แบบประกบหน้าหลังนะคะ ที่ทำมาจากอลูมิเนียมนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าทนทานสูงแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวเคสเนี่ยตัวนี้นะคะจะยิ่งช่วยทำให้โทรศัพท์เนี่ยดูเงางามสวยหรูกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยนะคะประกอบด้วยคริสตัล Swarovski ฝังรอบตัวเครื่องนะคะ ตั้งสามแถวซ้อนกันนะคะ และด้านในของเคส bumper ของเราเนี่ยนะคะ จะรองรับด้วยแผ่นยางบางๆ ที่ทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยไม่เป็นรอยขีดข่วนกันง่ายๆด้วยค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับเคส bumper ของเราเนี่ยพอใส่ในโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยสวยหรูเลิศกันเลยใช่ไหมล่ะ เจ้าเคส bumper ของเราเนี่ยนะคะรองรับ ไอโฟน หก และ ไอโฟน หก Plus นะคะ ส่วนสีเนี่ยมีให้เลือกถึง สี่ สีนะคะ มีสีขาว สีดำ สีชมพู และสีเงินนะคะ ราคานะคะไม่ต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดจะคุ้มเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทเลยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเทียบกับรูปลักษณ์เอกลักษณ์ของมันสวยงามหรูเลิศขนาดนี้นะคะ ถือว่าถูกมากกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สั่งซื้อง่ายๆเลยนะคะ ทาง Inbox Facebook นะคะ หรือทาง ไลน์ นะคะ หรือว่า จะโทรกลิ้งเดียวมาเลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ทางด้านนี้นะคะ ส่วนตัวพาเนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามีการรีวิวเคสโทรศัพท์มือถือหรูๆหราๆตัวไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย